ร้าน Stift เราจะมากินอาหารที่นี่ มันจะเปิดไหมข้างในเปิด ดอกไม้ สวัสดีทุกคน กินอาหารกับแม่โทมัส วันนี้แม่โทมัสมาเปลี่ยนบรรยากาศ มากินอาหารนอกบ้าน มาร้าน Stift แม่โทมัสให้ดูบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้รออาหารนะทุกคน รออาหาร แม่โทมัสดื่มไวน์นะทุกคน <laughs> เยอะไหม <laughs> เมากลับบ้าน ปกติแม่โทมัสไม่ดื่มแอลกอฮอล์ แต่มาที่นี่แม่โทมัสจะไม่สั่งน้ำ น้ำมันแพงทุกคน ถ้าเบียร์ก็จะถูกกว่าน้ำ แต่ทีนี้ว่าแม่โทมัสไม่ดื่มเบียร์ แม่โทมัสก็เลยดื่มไวน์ชอเลโอเคค่ะ เดี๋ยวเรารออาหาร ดูนะทุกคน อาหารที่เนี่ยชามใหญ่มาก กินไม่หมดนะทุกคน เดี๋ยวรออาหารกัน พนักงานเสิร์ฟเขาผู้หญิงเขาก็จะใส่แบบยูนิฟอร์มนะทุกคน ให้ดู นิดๆหน่อยๆ ตอนนี้อาหารก็ได้แล้วนะทุกคน ชามใหญ่มากทุกคนดู แม่โทมัสให้ดู นี่ กินหมดไหมทุกคน มันใหญ่มากอะทุกคนนะ โอ้ แบบประเภทกินสองคนนะอาหารที่เนี่ย ของแม่โทมัสเป็นแบบว่า อ่า เป็นเนื้อลามอ่ะ อ่า เนื้อ เนื้อสะโพกอะไรพวกเนี้ย แม่โทมัสก็ไม่รู้ เดี๋ยวแม่โทมัส อ่า จะชิมนะทุกคน ว่ามันอร่อยแค่ไหน ร้านนี้อาหารเขา <laughs> เยอะมาก ชามใหญ่มาก กินไม่ไหวอ่ะ นะทุกคน ดูชามใหญ่ไหม กินไม่หมดนะทุกคน ป๋า มันเป็น อ่า เนื้อ อ่า เนื้อ อ่า ไก่งวง ทอดกับแป้ง อ่า เกล็ดขนมปัง อันนี้ <laughs> ของแม่โทมัส อาหารทุกคน หน้าตาน่ากินมาก แม่โทมัสจบคลิปแค่นี้นะทุกคนนะ คลิปนี้แม่โทมัสพาออกมา หากินอาหาร มาทุกคนมากินอาหารกับแม่โทมัส บ้ามบ้ามชามใหญ่ๆกินไม่หมดนะทุกคน โอเคนะ แม่โทมัสขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่โทมัส คลิปนี้แม่โทมัสออกมา อ่าทำธุระข้างนอกอะ แล้วก็แวะมากินอาหาร กับป๋า เจอกันคลิปหน้าของแม่โทมัสนะคะ แม่โทมัสขอตัวกินอาหารก่อน เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะที่